เฮ็ดหยัง
เลขหยังเลขสิออกตัวใดแก้ว
แม่มันเห็นดี
ฮะอิหยังก็เก้าก็
79
79หัววางไหนก่อน
79
เว้าดังๆเว้าดังๆแก้ว อิหยังก็อยากกินกาแฟอเมซอนวะกี้ ฮะ
จ้าว่าซั่น
เลขออกตัวใดแก้ว อยากกินขนมว่าอยากกินกล้วยว่าสิซื้อกล้วยมาฝากเลขออกตัวใดเอาเว้าชัดๆเบิ่งดูแก้วก็เว้าชัดๆเบิ่งดูอยากกินกล้วยว่าเดี๋ยวสิซื้อกล้วยมาฝาก
มันดีใจอยู่
เลขออกตัวใดแก้ว จากแม่นเว้าอีหยังแก้วก็ได้
แก้วใจ หวยออกตัวไหนลูก ฮะ บอกสิบอกพ่อสินี่มันเห็นคนมันต่างหน้า
เว้าอยู่เว้าอยู่
ฮะ
เว้าอยู่
แก้วใจ
เว้าดี
หวยออกตัวไหนลูก บอกสิ ฮะ
79
ผมก็ได้ยิน79
เออ79
มันสิบอกชัดๆเลยมันบอกมันนั่นสิ
ฮะ
79
725
โอ้
79 725ฮะ
แก้ว
เอาเว้าดังๆนะแก้วเดี๋ยวนี้หูคือตึงยังไงแท้เดี๋ยวนี้
แก้วใจ นั่น
82บ่ว่านี่
บ่แม่นบ่แม่น
ห้วยมันสิเอารถปิกอัพใส่เบิดบ่คันบอกไปตัวไม่เรื่อยแนวนี่
บ่ดิบ่บอกตัวใหม่คือตัวนี้ตลอด
บ่
บ่แม่นบ่แม่น82นี่ฟัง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 ดีๆฟังดีๆ
82
แก้วใจจ้า
อันนั้นมันบ่นั่นหรอก
แก้วใจจ้าบอกเลขพ่อดูลูก ฮะว่าหยังเกาะ บ่อยู่ไสล่ะอยู่นี่ล่ะมาเอาเลขมื้อนี่นะ
สัมภาษณ์ผู้เดียว
79
ออกตัวไหนก็ลูก ฮะ
อิหยังก่อ
บอกสิ
79 75
อิหยังก่อสันนี่ว่าเดี๋ยวนี้
บอกสิ
บ่
เอออิหยังก่อ
เจ้าใจหวยออกตัวไหน
เออ
ฮะ
หวยออกตัวใดอีหล่ะหวยออกตัวใด ฮะ แก้ว แก้วเอ้ย หวยออกตัวใดลูก
เป็นกำลังนั่นขนเนาะใส่ขน
เอาบอกเลขให้มันถูกพอสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์ลูกเอ้ย
กำลังใส่ขน
เดี๋ยวสิพาไปหาผู้สาวเอ้ยตัวผู้คือตัวแม่ล่ะนี่
ตัวผู้
เออน่ะเดี๋ยวสิพาไปหาผู้สาวเด้อ
หวยออกตัวไหนลูก ฮะ ดูแก้วใจ ออกตัวไหน หวยออกตัวไหน ฮะ
อิหยังกว่ามัน
ฮะ
เลขออกนั่นล่ะออกตัวใด
เนี่ยเรียกออกตัวใดวะสัน
เดี๋ยวมันจะว่าหรอก
เอาถามแก้วแม่แก้วสิมาถามขึ้นนี่หยังนี่ ออกตัวใดแก้ว เลขนะเลขออกตัวใด เอางวดนี้เด้องวดวันที่2พฤษภาคมนี่เด้ออย่าไปบอกงวด ที่ผ่านมาเนี่ย
2565พร้อมต้องบอกปีนี้นะไม่ดิ
จำบ่ได้
จำได้ปะ
แก้วใจ แก้วใจ
ได้
ได้ว่าสั่นได้
จำได้แล้ว
ตัว
แก้ว
วัน
ใดล่ะหันได้ก็บอกมาตัว
ใจหวยออกตัวไหนลูก
นั่น79ดิ
แน่ หวยออกตัวไหนลูก
79
ฮะ
79
79ยังมาบอก79
เหมือนบอกเขาคน 82
แม่นแล้วล่ะตัวนี้ละแม่น
เอาเลขมันมีบนมีรางเนาะ
เหมือนบอกเขา 82
มันบอกเจ้าให้ไปซื้อเลขรางเด้อมันมา
นี่เลยนะ
มันบอกข่อยบอก79ไปซื้อเลขบน
ตอนนั้นก็มีตัวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยว แก้วจ้าแล้วก็ได้ ที่หลายที่ย่างอะไร เรียกก็ได้ เรียกพวกเรา แล้วเขาน่ะไม่รู้
ชั่วบ่ 79นี่ชั่วบ่ น่ะเลขออกแล้วว่าซั่น
เลขออกแล้วรางวัลที่หนึ่งบ่รางวัลที่หนึ่งบ่
เรียกมันนั่งอยู่เดี๋ยวมันสิเว้าของมันเองยังวะ มันยาก
อ่ะตั้งไว้นี่นะ
มันบ่เคยเห็นหน้ามันรู้จักเด้อ เดี๋ยวมันสิเว้าของเพิ่นดอก ตั้งกล้องไว้มันก็สิเข้าของหันหมด
แม่นแล้วล่ะ เอาเป็นจังไดก็ได้สั่งมากินอีก
เอาเพิ่ง มื้อเช้านี่โจรได้ซื้อลอตเตอรี่มีแต่82ซัดพ่อ นี่เดี๋ยวนี้ซัดอันนี้ฮอดครับ
เอาสิคันกินกะสั่งมากินแล้วมันค่อยบ่ได้
ตั้งกินเลย
เอาลองถามผู้เดียวลอง
โอ้สับตาว่างมาเลย
เอามานี่แก้วเอาแก้วบอกเลขรู้ละบอกเลขรู้ แก้วคนเก่งบอกเลขรู้เลขที่ออกตัวไหนลูกเอ้ย
โต้เขารู้โต้เขารู้
เลขที่ออกตัวไหนลูก
โต้เขารู้ลงมอง
ฮะ
แก้วใจครับ หวยออกตัวไหนครับ ฮะ หวยออกตัวไหนล่ะ ฮะ น่ะ82นั่นอยู่ที่ยังได้ยิน
เจ้าฟังก็เป็น82ข่อยฟังก็เป็น79เลยนั้นบอก79
เดี๋ยวมันก็บอกนั่นมันก็บอกแต่ตัวเดียวดิมันเศร้าโยนได้ซื้อลอตเตอรี่
เลขออกตัวไหน
บ่หัวตัว
79นี่ถือบ่แก้ว
ไอ้แม่งเราไป หรืออาสูงแผล ฮะ ฮ้อนบ่
79 นี่ถือบ่
ฮ้อนบ่ เจ้าใจ
ถือแล้วล่ะ
ฮ้อนบ่ล่ะ
เอาเบาน้ำมันด้วยย่าเจ้า
ติดบ่
บ่เห็น
บ่มันติดบ่
มันถ่ายอิหยัง
0844599201ได้ก็
รหัส
อยู่นี่บ่
บ่รหัส
โอ้0844โอ้นี่เด้โอ้แม่น599201จับไปที่บางนึงมัน
ตัวใดตัวใดเอาชัดๆดู
ว่างเลย
0844
599 201 201
เรียนมาเกี่ยวกับ
ชั่วบ่79นี่ชั่วบ่
ของเฮาบ่โอ้ยผู้หนึงมัน ว่ามันโทรศัพท์มันไปไสว่าซั่น ที่เห็นว่า นั่นอยู่นี่อยู่ในหัน ที่เช้ามันก็บอกตลอด วิดีโอ เป็นไว้ มันก็บอกตลอด แก้วใจ แก้วใจ ออกตัวไหนลูก ฮะ ออกตัวไหน ฮะ โอ้ยคนมาหลายบ่บอกบัดอยู่ผู้เดียวเว้าจนว่าจนได้ให้เอา หือ ออกตัวไหน ออกตัวไหนลูก ฮะ ออกตัวไหน สอนมันก่อน ออกตัวไหนลูก ฮะ บอกสิ น้องคนที่ว่าของเพิ่น นั่นนะ เจ็ดเก้าครับ นี่มัน นี่เบิ่งในนี่นะมัน อันเก้านี่ครับ ตัดบ่ มื้อเช้าก็เว้าอยู่ที่จนบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ เว้าจนว่ามึงเว้าหยังบ่หลอกเสียเลยมันสิมาบาดนี้มันเห็นคนหลายมันก็สิ ย่านตัว มันเว้าคักเลย จนว่าง่ายเอา วันนี้ลอตเตอรี่มาพอดีก็ได้ซื้อเลย
<laughs>
ก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวมันก็มีเด้
นี่เหมือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ท่านที่ว่าศูนย์อาหารบ่เนาะครบวงจรนะ อาหารตามสั่ง บ่มี แก้ว แก้ว แค่น้อยก็ เราลูกพุ่ม ถามนกรู้ละแก้วใจไหม นั่น บอกเราได้ป่ะ อีหยัง แม่ แก้วใจ ออกตัวไหนออกตัวไหนออกตัวไหนลูก ฮะ ฮะ ออกตัวไหน ฮะ บอกสิ ออกตัวไหน นั่น นั่นเด้อฟังเปิดฟังเด้อบาดนี่ เปิดฟังมันเบาแล้วนึงหั่น 82
ใจไหนใจไหน
ฟังมันเบาแล้วตอนนี้เห็นคนหลายยังวะ ก็ย่านมันเนาะ
ค่อยไปถามเลยนะ
แก้วใจ ออกตัวไหนลูก ออกตัวไหน พูดสิ
ไม่พูดคืนเลย
พูดสิ ออกตัวไหนลูก
เลขออกตัวไหน แก้วใจเอ้ยแง่หูฟังไปรู้เรื่อง อ่ะเลขออกตัวไหน แอบเลขออกตัวไหน
นั่น คักคักว่าบาท
ต้อง
82
เลขออกตัวไหน
ก็หาแต่ถามมันโง่เหมือนเราจนง่ายเอา
เลขออกตัวไหน
มันเห็นคนหลาย
เลขออกตัวไหน
ไปถามมันยังบ่เว้า
ตัวไหน
เว้าเองตลอดที่แล้วก็บ่เห็นคนเห็นหยัง
เลขออกตัวไหนตัวไหน แอบ แอบ
ไปกดฟังมันที่มันบอกชัดๆมันสองเที่ย มัน82เป็นชื่อลอตเตอรี่แล้ว ห้าพูด เอาบกม่วงสุกล่องก็มี
เกาหลีได้ป่ะ
ใจ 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 เออ
มันสีเทียงมันเทียงแล้ว
นี่อยู่
เหรอ
มีดเดี๋ยวมีด มีดที่ไหน บ่เรียนตัวศูนย์อาหารตรงนี้ร้านนี้ก่อน แบบ หมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวตุ๋น ข้าวหมูกรอบ
หมกกระใหม่แล้วอย่างก็คนป่ารถ
เรียกตัวไหนแก้วจ๋า เรียกตัวไหน
โอ้มองทำไมไม่ชอบดีกว่า กินได้ป่ะ
คือว่าถอยรถไปแอบจอดหามันก็บ่ฮ้อนนั่นๆมองกระถางน่ะจอดได้หมดเนี่ยของบริษัทนี่ล่ะ
เขาเจ้ากับมี
นั่นแม่เยี่ยมรถคันนั้นนั่นเขาก็เซาหรอก ที่สวัสดิ์
ใจ
โอ้ยลองมา
ใจเลขออกอะไรครับ เลขออกอะไร เลขออกอะไร ใจ
ใจ จะไปอย่างนั้นมันเจ้าอะไรมันสิเว้า มันเห็นคนหลายมันเห็นบ่มือเศร้าจนได้ให้สิซื้อให้อยู่ดอกซั่นเนาะ
อยู่
บอกมันเว้าแต่อันเก่า
แอบ
82
ก็ได้ ยังว่าเลขออกก็ได้
อะไรแก้วใจ
อย่างคน เจ้าใจ หัวตัวไหนลูก หัวตัวไหนบอกสิ เจ้าใจ ออกตัวไหน ออกตัวไหนบอกสิบอกพ่อสิ ออกตัวไหน นั่น82เนี่ยก็พูดนี่มันค่อยนั่นนี่มัน คนหลายเป็นล้านมันตัดเนาะ คนว่าคือกล้วยขนาด คนไปไม่เข้าจนได้ให้เอาเนาะเข้าดูเลย เข้าตั้ง82 ผมไม่ซื้อลอตเตอรี่แล้ว กินแล้ว มันพูดก็มีนะครับเนาะ อยากมันก็ไปตัดกินแล้ว เครื่องผักเครื่องหยังแบบนี้ เดี๋ยวเสียวน้ำมาอีก พุ่มพุ่มพุ่มเบิ่งน้องเด้อใส่เราไปใส่มามามามันสิตกกิ้งลงมันตายเด้หั่น มาลูกมา ได้เป็น บ่เพิ่นรู้จักปานหยังเจ้าคืนนี่ก็ยังบ่ตกจักเที่ย เนี่ยเอาขึ้นเตียงเนี่ย นั่งที่นี่ ใจว่าซั่น มึงน้องไหนเด้อ เหลืองไปบ่เหลืองไป
เหยียบให้ไม่ต้อง
ว่ามันไม่ได้นะ
กูเหยียบให้ไม่ต้อง บ่แม่นเผ็ด
ว่ามันแซ่บอะไรมันเผ็ด
ใจจ๋า หวยออกอะไรลูก ใจจ๋าหวยออกอะไรครับ หวยออกอะไรคะ
ต้องเปิดตัวนี้ฟังเสียงมันตัวได้ชัดบ่ มันย่านคนบ่ได้แท้ แก้ว ว่าตัวไหนลูก ฮะ ออกตัวไหน บอกสิบอกสิ ฮะ
ไม่บอกไม่บอก
ออกตัวไหนนะ ฮะ
ใจ
ออกตัวไหน เดี๋ยวมันสิบอกเรา เนี่ยมาดักมันเกิดนะ คือหลายครับ
ปลาเป็นจะร้ายนะปู
หลายคนก็มาเอาว่าซั่น
ก็เสียอย่างเดียว
หัวอ่อนมันบ่ได้ไหลเข้าไป นั่งตั้งหาก
ข้าวผัด
เข้าไปบ่ได้
เป็นเพื่อนเอากันเอาไปนั่งกันเลย
เอามานั่งกิน นั่งกินก็ได้เอา นั่ง
อยากครับ
ลงมาเดี๋ยวมันตีผมเราว่าจะได้เลยเจ้า
ได้กินมันบอกว่ากิน มองด้วยไม่ถึง บอกไม่มี เอามาเราไปวันนี้ เพื่อนนี่เขียนเราไหวมาที่ข้างล่างเราทีตามเขาพอใจนะ
ว่า
มาพาลงมาไหวพาลงมา
แก้ว ว่าตัวไหน
แก้ว
น่ะ ว่ามึงหนีมึงได้ตัวได้ให้เอาเนี่ย แต่ก็เวลามันเห็นคนหลายมันธรรมดา
ก็เป็นแบบตามที่บอกกู
เอางวดวันนึงนี่ถ้า92ก็ออก19ออกน้อยๆคือกันน้อยๆไป
ตามที่มันก็
เก้า
ตามที่มันก็ติดตาม
กินนกบอกเลขความนั้นมันให้ได้ประมาณแสน
อันถามแห้งบ่เว้าเพิ่น
บาง
ถามบ่เว้า
ตายแล้วมัน
อันนั้นเพิ่นสิเว้าเมื่อเท่าตัวนี้ให้เอาสิซื้อให้อยู่ดอกกันหรอก
บอกเลขมันก็ได้หลาย
แก้วใจ ว่าตัวไหนลูก เอาว่าตัวไหนลูก ว่าตัวไหน
ครับ
โอ้ยหนอ
แล้ว
คันคนวันนั้นมาสวน เร็วเร็วหัวออกตัวไหนบอกสิ บอกพ่อสิ ออกตัวไหน ฮะ ออกตัวไหน ลูก
มือหยุดบ่ร้าน
เปิดอยู่บ้านแดงเป็นไง
ขาย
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 ได้บอกเป้า
แม่นี่เนี่ยอาหารตามสั่งบ่มีเลย กูอาหารตามสั่งบ่มีเลยมันแดง
ขายแต่ว่าเงี้ยก๋วยเตี๋ยวนี่มันทำอยู่ในนี่เพิ่นก็ได้
หลังที่มันไปขายนะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหนังเงี้ยทุกเดือน แปดแสน แม่นบ่แม่นหลังเดียวกันบ่ที่ว่า
พื้นที่นึงที่หนาไอ้ใบตะนี่ยางงามเลย
ตั้งแต่มันเซาแท้
เศร้าแก่ของพื้นที่ ที่แบบไงหม่องจอด
เห็นว่าสันภาพบักม่วนไปเซา3,000มาสั่นได้แหงเสียวแต่ในอุดรเขาแพงกว่านั้น
เซเว่นนะคนไหนเจ้าเดือนละ2,500เนี่ย
เอาอีดีตัว เขาก็เว้าโพดเว้าเหลือ3,000มาสั่น
เพราะว่าไก่แม่ได้ขายดีเพราะอาหารตามสั่ง
แต่อีแอมเขาอยู่หลังสนามบินอยู่ในอุดรเลยแค่2,000สองหลังถึงว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยอย่าไปกวนพี่
แบบนี้เราก็เว้าโพด3,000นะเราแค่
เออ3,000 3,000เบิด
โอ้โห ไปสิเคยเซาแพงกว่านั้น
เศรษฐกิจนะกู
รู้อยู่ขนาดในอุดรเนี่ยเป็นตะแพงก็ตัว
คนต่างพอดี
ที่จะสร้างหาก็ว่าสิไป ว่าให้
อย่ากวนพี่อย่ากวนพี่นะ ไป ลุกขึ้น
ส่วนมากก็มีแต่พวกกันทั้งอื่นที่ไม่กิน
ไม่เด็กขวบ
ไม่กินเลย เพราะว่ามีอาหารตัวอย่าง ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยว ไก่มะระ
กินอาหารตามสั่งไม่บ้านก็ออกไปขาย
อาหารตามสั่ง
ย่างที่ได้หากินยาก ที่จะอยู่หนาเพื่อ
กันว่าได้เศร้าเขาคอยอยู่ได้กันก็มันบ้านก็เตียนอยู่ซอยข้างในจริงๆมันก็เราบ่ได้เศร้าอยู่แล้วเราก็บอกไปขายกันแม่
มันแบบนี้
ยิ่งเพจเอาไปอยู่เลือกอยู่ใส่กระดาษยิ่งเพจเอา
ว่านี่อยู่นี่ทั้งบูธแพนด้าทั้งอย่างนี้ทั้งเที่ยเอาว่าท่าน ว่างอันนั้นน่ะ เงินมาส่งการน่ะเงินกลัว บูธแพนด้าเขาก็มาเอาตลอด พวกแก๊ปพวกมันกัน2-3 บริษัท เขามาเอาอยู่ เขาสิ เขามาหลอดเขาก็เฮ็ดขาล่อเขาเลย เขาเดี๋ยวต้มปลาก็มีต้มปลานี่ต้มปลาใส่ผักกระแยง แก้ว วางตัวไหนลูก ฮะ ออกตัวไหนลูก บอกพ่อสิ วางตัวไหน อากาศร้อน อันอยู่ผู้เดียว บอกจนว่าเฮาหัน บอกจนเฮาหันให้ หันเพิ่นอยู่ผู้เดียวแบบว่าบ่เห็นคนหลาย บ่หาก็ได้ถาม แล้ว82เนี่ยส่วนมากเพิ่นสิบอก
อร่อยมากเนี่ยแต่ก็โอ๊ย
แก้ว วางตัวไหนลูก
ลูกชายหน่อยอยู่ทางไหน เอา มานำเอาไปนำตลอดบ่
เนี่ยนี่ก็มาเป็นห่วงว่าสัญญาลูกก็จะจากแบบอีกที่ ผู้ใดเอาก้อยว่าหลังคน
แก้ว วางตัวไหนลูก ฮะ เมียบ่ บอกพ่อสิ เอาตัวไหน แก้ว
เพิ่นเอาอันนี้ใส่โทรศัพท์ธรรมดา เพิ่นถ่ายอยู่บัดนี้
ไปอัดพร้อม เพราะว่ากันคันมันยาวแล้วมันสิตัดออกให้มัน จังว่าลอยมันเว้าแบบ บัดมันอยู่ซื่อๆมันบ่เห็นคนคือเว้าโพด แก้ว ว่าตัวไหน ฮะ ยังหูฟังคน แก้ว แก้วใจ อยากเงี้ยวเว้ย แก้วใจ ว่าตัวไหนลูก ฮะ ตัวไหน ว่าตัวไหนลูก บอกสิบอกพ่อสิ ว่าตัวไหน แก้ว แก้ว ว่าตัวไหน ฮะ ว่าตัวไหน ฮะ ออกตัวไหน ว่าตัวไหน นั่น <laughs> 82เปิดดู